ก็สำหรับภาพชุดนี้ก็เป็นศิลปินฟลอริดาที่บินมาเล่นแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยนะครับ ซึ่งจัดโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับซึ่งภายในคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีการจัดเวทีที่ บนถนนรูทนะครับถนน RCA นะครับก็ในวันนั้นเนี่ยที่ไปถ่ายภาพเนี่ยก็ ใช้เลนส์ tele นะครับขนาด 70-200 นะครับของ Canon ก็ในระหว่างที่ไปถ่ายก็สามารถเดินเรื่องมุมถ่ายได้ก็ถ่ายมา สไตล์แบบกึ่งแนว portrait นิดนึง แต่ว่า เราก็ถ่ายแบบแค่ว่าเน้นแสงเก็บสีแสงแล้วก็บรรยากาศโดยที่ ไม่ได้ใช้แฟลชนะครับเพื่อต้องการแบบให้เห็นถึงแบบ lighting แล้วก็อารมณ์ของคนที่มาดู แล้วก็เป็นการ ให้เห็นถึงอารมณ์ร่วมระหว่างคนดูกับศิลปินนะครับ ซึ่ง โดยตัวศิลปินของฟลอริดาเองแล้วเนี่ยเขาก็จะคือเป็นนักร้องเพลงแบบแนวฮิปฮอปซึ่งก็ถือว่าจัดว่าขึ้นชาร์ตติดชาร์ตระดับหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างได้รับการตอบรับที่ดี action อะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็จะพยายามเน้นให้สื่อถึงความเป็นตัวเขามากที่สุดนะครับ
อืมความยากของการถ่ายทริปเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นศิลปินผิวสีดำใช่ไหม
ครับ
อ่า เพราะเรื่องการวัดแสงเรื่องอะไรเนี่ยจะยุ่งยากไหม
อ๋อพอดีแสงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างวูบวาบเพราะฉะนั้น
ก็จะ ความยาก
โหมดที่เรา มันก็จะต้องแบบเป็นธรรมดาที่ต้องยากนิดนึงแต่ก็จะโอเคเลือกใช้ในโหมดที่เราปรับ speed shutter เอง แต่ว่าก็จะดูจากตัว background ในแต่ละมุมอย่างเช่น สมมติถ้าเกิด background เนี่ยมันดูค่อนข้างสว่างกับตัวแบบเนี่ยเราก็จะต้อง put over ขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่ตอนนั้นที่เลือกใช้คือใช้โหมด
อืม
S เป็นโหมดทีวีนะครับเพื่อที่ให้มันแบบเก็บ
อืม
action คือเลือก เน้น speed shutter อย่างเดียวนะครับแล้วก็ส่วนไอ้ background ไหนที่มันดูค่อนข้างจะ ทึบๆหน่อยแล้วก็โอเคก็วัดแสงที่ตรงตัวคนไปนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนที่ลงมาเล่นกับคนดูเนี่ยนั่นก็เป็นอีก action หนึ่งซึ่งก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าอยู่ดีเขาจะลงมาตอนแรกคิดว่าจะได้รูปแต่บนเวทีแต่อยู่ดีเขาก็ลงมาก็ เกือบควักกล้องไม่ทัน <laughs> เกือบยกกล้องไม่ทันคือดีกำลังแบบจะกลับแล้วด้วย
อืม แสดงว่า ก็ใช้ ISO ที่สูง
ก็ใช้ตอนนั้นใช้อยู่ที่คือสลับใช้ระหว่าง 800 กับ 1,600
อ๋อ800 1,600
ครับ 800 กับ 1,600 ก็ แต่ว่าในบางช็อตเนี่ยมันก็จะมี push ไปถึง 3,200 ครับแต่ก็กับคุณภาพของกล้อง
อืม
7D ของ Canon นี่ก็โอเคนะครับ เพราะว่าตอนนั้นใช้ก็เป็นเลือกไฟล์ในส่วนของJPEG มาเลย